ห้า สี่ สาม สอง ไป
สวัสดีครับ เนี่ย เดินกันไปเลยพอแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพันเวครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พันเวพาเพื่อนๆไปดำน้ำที่เกาะ Malapascua ซึ่งอยู่ตอนเหนือของทาง Cebu หลายคนถามมาว่าการเดินทางไปยังเกาะ Malapascua เนี่ยยากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะทำให้ดูกันอย่างละเอียดเลย ว่าเราจะเดินทางกันไปยังไงต่อรถต่อเลยยังไง ก่อนที่ไปดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ ไป
เกาะ Malapascua เป็นเกาะขนาดเล็กในเมือง Cebu ประเทศฟิลิปปินส์ เกาะนี้มีชื่อเสียงในเรื่องแนวปะการัง ชายหาด และจุดดำน้ำที่รอชมฉลามหางยาว ที่ Dive Site โมนาดโช เป็นที่เดียวที่การันตีมาเจอชัวร์และเจอได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย ครั้งนี้พวกเราเดินทางโดยสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์จากกรุงเทพมะนิลาและมะนิลาเซบูเป็นเมืองปลายทาง ปกติสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์มีบินตรงกรุงเทพเซบูนะครับ ราคาไม่ต่างกันเลย บางช่วงโปรโมชั่นถูกมาก บินตรงกรุงเทพเซบูไม่ได้มีทุกวัน เพื่อนๆลองเช็ควันกันก่อนจองทริป วางแผนเที่ยวก็จะดีกว่านะครับ ไฟลท์เราเดินทางตีหนึ่ง ใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง กินคุยเมาส์ ดูหนังฟังเพลง หลับหลับตื่นตื่น ถึงมะนิลาแล้ว เดินเข้าตม.รับกระเป๋า แล้วลากกันไปเช็คอินกันต่อ ตรงนี้จองไฟลท์บินดูเวลาเผื่อๆกันหน่อยนะครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่สนามบินนินอยอาคิโนนะ แต่ว่ามันเป็นแบบส่วนของ domestic เรากำลังจะมาต่อเครื่องกันแบบไปที่เซบู ก็ใช้เวลามาหนึ่งชั่วโมงจากมะนิลานะ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงละ ตอนนี้หกโมงอยู่ เวลาเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวเราไปเดินที่สนามบินเซบูเลยแล้วกันเนาะ ง่วงนอนแล้วยังไม่ได้นอนเลย
ได้เวลาขึ้นเครื่องต่อแล้วจากมะนิลาเซบูใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงครึ่ง พวกเราถึงเกาะเซบูเก้าโมงเช้าท้องฟ้าสดใส
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินเซบูแล้ว แต่ว่าของยังไม่มา
หลังจากรับกระเป๋าแล้วก่อนทางออกมีบูธขายซิมโทรศัพท์ ราคาไม่แพง บนเกาะรับได้ทุกเครือข่ายนะครับ พี่รถตู้ของรีสอร์ทมายืนถือป้ายรอรับตรงทางออก และเดินพาพวกเราไปขึ้นรถตู้ ค่อยๆเดินไปนะครับ อ่านี่คือรถตู้ของพวกเรานะครับที่จะเดินทางต่อไปยังท่าเรือมายา ข้างทางก็จะมีชุมชนเล็กชุมชนน้อยครับ ก่อนเดินทางไกลขอแวะหาของอร่อยฟิลิปปินส์กินรองท้องก่อน
ตอนนี้รถตู้ก็พาเรามาแวะที่ จอลลี่บีจอลลี่บีอ่ะมันเป็น ร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังเลยของคนท้องถิ่นอ่ะนิยมมาก คนเยอะ ราคาถูก อร่อย เยี่ยมไปเลย
จอลลี่บีครับก็เมนูไก่ทอด ไก่ทอดแซนด์วิชฮอทดอกสปาเกตตี้ผมแนะนำเลยนะครับว่าไก่ทอดกับสปาเกตตี้เด็ดๆมาก น้ำเหลืองๆเนี่ยน้ำสับปะรด ได้เวลาเดินทางกันต่อแล้ว เราจะต้องเดินทางไปทางตอนเหนือเกาะเซบูใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง หลับกันไปเก็บแรงไว้ ถึงแล้วครับท่าเรือมายา ถึงตรงนี้จะต้องลงชื่อและมีจ่ายค่ารักษาสิ่งแวดล้อมเล็กน้อย ส่วนเรื่องตั๋วเรือทางเราให้รีสอร์ทเป็นคนจัดการทั้งหมดแล้ว คนฟิลิปปินส์จะใช้เรือแมงมุมในการสัญจรทางน้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน เราใช้เวลานั่งเรือข้ามไปเกาะมาลาปาสกัวประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ เรือแมงมุมเนี่ยจะมีข้อดีคือวิ่งนิ่งมากครับ เพราะจะประคองซ้ายขวาไม่ให้เรือแบบโยกจนมากเกินไปจนเราทนไม่ไหวนะครับ นั่งไปชิลไปครับ
ตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่ แท็กซี่เรือ ที่จะไป
แท็กซี่
Exotic Diving ครับผม เราเดินทางมาแล้วเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มันเมา
เหนื่อยชิบหาย เราออกจากบ้านตั้งแต่
เลย
ห้าโมง เมื่อวาน ตอนนี้ ใส่ไหนกล่องมา สี่โมงสิบ ยังไม่ถึง
รอยยิ้มครับรอยยิ้ม ยิ้มหน่อยจ้า รอยยิ้มหน่อย ถึงแล้วมาลาปาสกัว Exotic Dive Resort อ่าค่อยๆลงครับ ค่อยๆลง
ตอนเนี้ย เดินทางกันมากว่า ยี่สิบ กว่าชั่วโมง ถึงแล้วมาลาปาสกัว ไอซ์แลนด์
เออ
เย้
มาติดตามกันนะครับว่าการเดินทางอันแสนยาวนานจะคุ้มค่ากับการดำน้ำที่มาลาปาสกัวมากขนาดไหน ใน อี พี ต่อไปของมาลาปาสกัว ขอบคุณครับ จุกรู